ตรงนี้ถ้าได้เนี่ยมันก็จะเป็นไปถนนตรงนั้นนะนะ
ใช่มันจะใกล้กว่า มันจะง่ายด้วย มันจะง่าย
อันนี้คือลาดยางนะอาจารย์ถ้าคือลาดยางเลยนะ
ก่อนไทยวิ่งแล้วนะ
ใช่ลาดยาง
ค่ะ แต่ทีนี้เขาไม่แบ่งขายไงเจ้าของ
เนี่ยที่ที่ผมบอก
ใกล้นิดเดียวนะ
แต่ คือคือตรงเนี้ยมันเป็นเส้นตรงมาอย่างต้นมะพร้าวเนี่ย
อย่าลูกอย่าลงไปในน้ำ ไปทางใหญ่
ที่
เป็นถนนถนนรถวิ่งอยู่แล้ว
ที่ที่ที่
ทางใหญ่
ลาดยาง
จะมาเนี่ย
อื ม
อันนี้เป็นที่ที่ถูกเว
ไม่ใช่เขาเช่าที่จะเปลี่ยนที่จะอะไร
เห็นแม่บอกที่ที่จะเปี่ยม
เขาไม่ได้ขายไงเขารวยคนรวยที่คนรวยเขาไม่แบ่งขาย
เพราะถ้ามาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเรา เราทำเป็นไอไอ
อืม
คูเป็นร่องน้ำแล้ว
ก็ทำไมก็จะข้ามไปเถอะ
มันสามารถทำได้
อ่าสิน้องก้าวจะข้ามไปกับพวกมันก็ข้ามไปหลวงพี่นะคะ
มา
หลวงพี่ไม่ไป หลวงพี่รอตรงนี้ นี่มันน่ากลัวเองนั่นแหละ เอาสิคะไป
อ่าเดี๋ยวดีๆนะเดี๋ยวดี
ค่อยๆก้าวไป
บุ๊บ
ขาหลังจะ
ๆมองมองด้วยว่าจะจับต้นไม้ต้นไหน
บุ้ม
แม่เปิ้ลอะ
จับแม่เปิ้ลจับแล้วไม่ได้ไปหรอกก็จะไปยังไงอะให้แม่เปิ้ลจับเก้า
โดดหนึ่งสองสาม
ดึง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  ดึงล่วงมาแล้วดึงดึงแล้ว
แม่ แม่ต้องลูกตก
ปุ๋ม
แล้วก็แล้วก็ดึงแม่เปิ้ลไปด้วย
เออดึงแม่ไปด้วยตกอู
จะเอาแม่ไปสามไว้ ต้นเล็กๆเนี่ยนะคะเก็บได้เยอะ
อืม
เออโอ้โหมันนึกนึกว่ามีแค่นี้มันเป็นแนวเลยนี่นู่นนะน้อยหนาอุ้ยปีหน้าได้กินแล้วขึ้นมาเนี่ยน้อยหนาไม่ต้องซื้อเลย
ได้กิน
ออกช่วงไหนนะ
ก็เก็บตรงเนี้ยประมาณเข่ง
โอ้โห
ส่วนใหญ่เป็นช่วงไหนวะเก๊กต้น
ไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ยดูดิ
ช่วงช่วงก่อนก่อนฝน
เพิ่งเก็บไปเมื่อ
เมื่อเมื่อสองเดือนนี้เองเนาะ
ที่ส่งไปให้ป้ากุ้งด้วย
น้อยหนาทะน้อยหนา
ประมาณฝนฝนเดือนแปด
แบบไทยใช่ไหมไม่ใช่น้อยหนาหนังใช่ไหม
น้อยหนาไทยค่ะน้อยหนาแน่มันน้อยหนาหนังค่ะน้อยหนาไทยไม่ได้
น้อยหนาไทย
แต่ไม่ใช่เพชรปักช่องแบบนั้นนะก็
ปลูก
อ๋อ
คือเป็นหน่อยหน้าโบราณ
เออ
แต่ลูกไม่ใหญ่นะนะ
เป็นลูก เล็ก
ค่ะ
ลูกไม่ใหญ่
ก็จะหวานน่ะเนาะ
ค่ะใช่
ต้องหวานแน่เลย
ก็คอยดูนกอะพี่ถ้านก
เออ
มะขามเทศออก
เสียงร้องแค่เราก็เริ่มมากันได้
อ๋อเขามากินใช่ไหมนกเออเราเป็นเป็นสัญลักษณ์เราเลยนะ
เวลานกมากินแสดงว่าหน่อยหน้าสุกแล้ว
แต่อย่างนี้ดีนะเพราะว่าเพราะว่าเวลาลมมาถ้ากุดอยู่แถวนี้จะเย็นนะ
เย็นค่ะ
ลมจะเข้าแบบ
ค่ะแต่ถ้าคุณเกี่ยวข้าวก็จะคันนิด
นะ เออ
ถ้าปลูกล้อมก็คือไอ้พวกต้นไผ่อย่างเงี้ยไผ่เล็กๆกับปลูกได้ค่ะล้อมล้อมลมไว้
แต่เราต้องปลูกต้นไม้ ค่ะ ค่ะ
มันบังไหมมันจะบังลมไหม
บางใช่ถ้าต้นไผ่จะบาง
มันบังลมมันก็เข้าไม่ไปหาเราสิ
แต่ถ้าไผ่บางทีมันก็จะมีพวกขนขนไผ่ก็
ใช่กับ
คันนะคัน
กับที่มันลุกลาน
นี่น้อยหนาก็ได้แม่เพาะไว้ก็ปลูกน้อยหนาเลาะริมรั้วไปเลยค่ะแบบบ้านมาเลยค่ะ
ดีได้กินได้กินลูกด้วยนะ
ค่ะ
มะม่วงด้วยนะเลาะไปอ่ะ
ค่ะ
ใครที่มา มาที่เราเราจะแจกน้อยหนา
พี่เปิ้ลบอกว่าต่อไปกฐินก็เอาน้อยหนามะม่วงเลยเก็บ
เออ นะเออที่จริงเนาะ
โยน
ขอให้คุณวิเชียรลงลงได้ทุกฤดูเลย
มะม่วงต้นเตี้ยๆนะเก่งเนาะ
<laughs> มีผลไม้กินตลอดทั้งปี
มะม่วงมันอ่ะนะเปิ้ลตัวเตี้ยๆนะ
พี่เชียร์เลือกให้เลย
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ๆแต่มะม่วงจะต้นใหญ่กว่านี้นะ
ก็ถ้าอย่างหน้าหน้าหนาวเนี่ยลมมันก็จะมาทางนี้นะ
ปลูก
ค่ะ
ทาง
มันมาทางเดียวกันไหม
ใครวะเสียงใครน่ารักเหรอ
ไม่ทางเดียวกัน
นี่แหละค่ะที่ถัดไปที่ติดกันเนี่ยค่ะก็จะเป็นของพี่เปิ้ล
แต่ถ้าหน้าร้อนก็จะออกมาลมก็จะมาทางนี้
อืม ของเปิ้ลก็ยาวไปสุดน้อยหนา
มาทางด้าน
จาก
มันไม่มี
นู่นใช่ไหม
จากเสาเนี้ยค่ะไป
น้อยหนาเลยสักลูกอ่ะ
เสาธงเนี้ย
นี่แหละสุดสุดต้นในหนาเลยค่ะ
สุดต้นน้อยหนานู่นนะ
มันไม่ใช่หน้ามันครับ
แล้วต่อไปก็จะเป็นที่ของน้องรักเขา
อ๋อ
แล้วก็ก็ไปเจ้าลงเจ้าลงก็
อ๋อ
ข้างหลังเขาจะเหลืออยู่แค่ห้าเก้า <laughs> ประมาณนั้นแหละข้างหน้าเขาจะกว้าง
บนรถเขาสตาร์ทรถแล้วนะเขาจะไปแล้วนะ
ใครคุณคมกีบเหรอ
ใคร
ไอ้ปูกับท่านเอกอะ
เอา
อ้าว
สตาร์ทรถแล้วนะเขาจะไปกันแล้วนะ
อ่ะ
จะไปไหนคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปก่อนบอกไปก่อนเดี๋ยวกลับมารับด้วย
เอาไปห่มผ้าก่อนเดี๋ยวจะเสร็จแล้วค่ะเหลืออีกธงเดียวค่ะอีก
บู
เสาเดียว
บูเขาไม่รู้ว่าต้องไปรับแว่นที่อยุธยา
ไม่ใช่ค่ะเหนียว
รู้แล้ว
ท่านเอกอยู่ในรถท่านเอกให้สตาร์ทรถแล้วนั่นน่ะ
อ้าวแล้วองค์อื่น
อ๋อนั่นนะ
องค์อื่นห่มแล้วเก็บของแล้วเหรอคะ
ไม่
เออ
อ้าวเหลือหลวงพี่สืบองค์เดียวอ้าว
กีฬา
บวชที่นี่เลยป่ะคะลูกครบบวชแล้ว
ต้องเล่นกีฬา
เดี๋ยวคิว
เดี๋ยวปีหน้าฉลองอ่ะฉลองบวชเนนก่อน
นี่ไงฉลองบวชอีคิวเลย
บวชเนนด้วย ดีอ่ะ
อ๋อพอไป
เนนเก้า
โอ้โห
ไปเลยคุณละค่ะ
ฉลองฉลองที่แม่เปิดบวชเนรเลยเก้า
นี่ก็เอาไอ้นี่เลยไอ้ไอ้อะไรนะแผ่นสำเร็จมาปูสักสองสองอันก็เดินได้แล้ว
เดี๋ยวบวชพี่คิวที่นี่เลย
ไอ้แผ่นสำเร็จหน้า
เราก็ใส่
บวช
หน้า
เสื้อสี
พระเลย
เมตรเมตรห้าสิบเนี่ยมาวาง
นี้พร้อมแล้วเนี่ย
เออพร้อมแล้ว
ปุ๊บเดินได้แล้ว
เอาเสื้อมา
ก้าวเดินไม่ห่างแผ่นสำเร็จ
เห็นตัวน้อยๆมันเกิด ดูดิเนี่ย หนุ่มเนี่ย
ต้องฟิตร่างกายใหม่ละ
เรา เราจะเหลือไหมเนี่ยเราไม่ เออ
ไม่หัวเราะเหมือนเพื่อนในห้องหนูเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ หัวเราะสังคม
มันเป็นการหัวเราะที่แบบเหมือนไม่จริงใจ
หัวเราะสังคมไงหัวเราะสังคม
หัวเราะแบบพอมา
ไปค่ะไปเลยค่ะ
ไปเลยพระอาจารย์
มาไปในจะข้ามไปตรงนู้นได้ก็
จะรำคาญ เดี๋ยว
บอกให้นาโอ๊ตทลายกำแพงนั้นลงมา